ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่6นะครับทับ12นะครับ2564นะครับ นี่นะครับวันนี้เราเอา ปั๊มหอยโข่งมาดูดน้ำบาดาลนะครับนี่ ตัวปั๊มอยู่ที่750วัตต์1แรงนะครับนี่ ใช้แผ่นทั้งหมด3แผ่นขณะนี้เวลาก็ประมาณ มองเห็นไหม บ่าย3:15นะครับนี่ น้ำแรงๆเลยนี่ นี่ นะครับ
ห้ามด้วยเนี่ย
ปิดบ่ เอาครับ อาหารเข่าให้พ่อใหญ่อาหารเข่านะครับ นี่แผงของเขานะครับ340วัตต์3แผงนะครับ ตัวนี้ใช้ End clamp Mid clamp ในการล็อกนะครับ นี่นะครับสามารถเปลี่ยนถ่ายได้นะครับตัวนี้ แผงเสาปูนเปิดเลยไงเปิดเลยครับเปิดเบรกเกอร์มองเก้าละครับ นี่นะครับแผงเสาปูนนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ 0942493241 นะครับ ช่างออดยินดีบริการนะครับมุมสูงไม่มีโดรนเหมือนเขานะครับเอา นี่นะครับนี่ ไปแล้ว บ่าย3น้ำยังไหลนะครับ หอยโข่งดูดบาดาลนี่นะครับตัวแรงเลยนี่ นะครับ ฝากติดตามทางYouTube ด้วยนะครับ YouTube ก็โซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือติดตามทาง เพจ Facebook นะครับเพจก็มีชื่อว่าโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ บอกได้เลยว่า คุ้มนะครับนี่ เข้า2ออก2นะครับดูด2ส่ง2นะครับสเปคอยู่ที่21 คิวนะครับสูงสุดอยู่ที่21 คิว มอเตอร์ปั๊มอยู่ที่72โวลต์นะครับวัตต์อยู่ที่750วัตต์นะ เป็นค่ายของแฮนโดโลนะครับนี่นะครับ อีกรอบนะครับท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ 0942493241 นะครับช่างออดยินดีบริการนะครับ หรือทักทายแวะเวียนติดตามผลงานได้นะครับ ปรึกษาค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับปรึกษานะครับ
เอาขึ้นมาลูก
อันนี้ก็ หย่อนลึกอยู่นะครับ นี่นะครับหอยโข่ง ดูดน้ำบาดาลนี่ครับโจทย์คือต้องการน้ำมาก แค่นั้นเองใช้แผงน้อยต้องการน้ำมาก นี่นะครับใช้แผงแค่3แผ่นนะครับโครงสร้างนะครับเป็นเสาปูน นะครับ เหล็กก็หนาๆนะครับ 1.5 มิล หัวแดงนะครับตัวนี้บอกได้เลย ตัวนี้เมื่อกี้ผมให้ดูน้ำนิดนึงนะครับในการ เปิดดูก่อนเพราะว่าต้องการใช้น้ำเพิ่งเสร็จนะครับนี่เก็บสายรายละเอียดนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มนะครับ ยังไงสนใจทักมาได้นะครับ เจ้าภาพจะจ่ายตังค์แล้วเนี่ยเห็นไหมซูมเลยซูมเลยผมจะซูมให้ดู แฟบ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 นี่ไงนับตังค์แล้วเห็นไหม ปลื้มไหมนี่แหละคำว่า ช่างออด ปลื้มเลยเจ้าภาพยังไม่เสร็จเลย ผมเพิ่งจะถ่าย รายละเอียดลงไปนี่ นะครับนี่ ยังไงก็สนใจทักมาได้นะครับ 0942493241 นะครับ ช่างออดยินดีบริการนะครับ ใกล้ไกล บวก ค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดไกลนะครับ เราไปได้นะครับ ไม่มีปัญหา ยังไงก็วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ